ดวงตาของฉันมันมืดมิดเฮ้เฮ้อะชีวิตฉันยังไม่มืดมนนะ นะมาจะมาจะมาจะปงเฮ้ยมันจะขาวเกินไปไหม อะไรอะ หลอกล่อแล้วให้หูตาลายอะเป็นอะไรอะเป็นดุกเป็นดิกฮุชอ้าว let's go เฮ้เฮ้ โปะโปะปะดึมดาดิงดาดุงดาดิงดาดืดึมเฮ้ดืดึมเดดึงอาดิงดาดองอาดองอาอุ้ยเฮ้ยเฉียดหน้ากูไปอ้า ดังหาย ปกติก็หายอยู่แล้วนี่เฮ้ยซ่า อย่าใส่อย่านะ จะผ่านแบบจะไม่ล่วงเลยอ่ะจะไม่ล่วงอีกต่อไปเลยคอยดูสิจะไม่ดวงอีกต่อไปเลยจริงไม่คอนเทนต์ด้วยเออเราจะต้องตั้งสติแล้วก็เดี๋ยวก่อนฮับชับตั้งสตินะแล้วจะทำไมเดินไม่ได้ฮัทเชอะเฮ้ยเฮ้ยยังไงอ่าฮะ ยังไง อะยังไงยังไงอะอะจะอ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 ะจะอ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 ะยังไงยังไงรอดอยู่ฮัทชะชะชะ ไง สวดยวดคนมันเก่งอะทำอะไรก็เลิศจริงเออคนมันดีอะเป็นคนดีสีสังคมอะ จอกจริงมับไงวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวโดดแปะอาหลอกกูไม่ได้หรอกปั๊บเนี่ยให้ชับชะอืมดะจะอาชะอะชะอาหึได้ สี่ตีนยังรู้พลาดคนประหลาดยังรู้พัง อะไรอะอะไรอะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่นดิกระจอกบอกเลยเฮ้ จิ๊บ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  ไปดุยตะถึงชะเชอะเชอะชะเชอะชะจึงจึงเชอะเชอะชะเชอะชะดึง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 เชอะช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 ะดึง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 ชะชะชะแง จิ๊บจิ๊บอ่ะ อ่ะเชอะชะชะชิเชอะจึงดึงดึงดึงเชอะชะชืบชูบชีบเชฟดิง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 นะดิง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 อะจะดิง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 นัง โอ้โห กล้วยกล้วยจริง ของกล้วยกล้วย มับ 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 เดี๋ยว มันแค่แบบ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีอ่ะ จริงๆนะ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีจริง กระจอกอะโทรศัพท์ อะไปทางไหนต่อ ยังไง ยังไงอะไรอะทำไมเป็นผืน แผ่น ดินอะไรขนาดนี้โอเค ไงต่อ นี่ยังไงวะแม่งจะโดนหลอกอีกไหม มับ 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 ไม่โดน ไม่โดนเออ เฮ้ยจับอ่ะ อู้ ดำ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 ดึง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  ฮึบ สีมันแบบไอ้เหี้ย มันจะสว่างจ้าไปไหนเนี่ย แสบตาไปหมดแล้วจ้าแม่ ไปดุยฮึบชึบเฮ้ฮึเชอะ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 เฮ้เอาชิบหายเป็นแบบนี้อีกแก สีฟ้าก่อน ปั๊บเฮ้ยฟ้าปั๊บไอ้อ้าวเฮียไม่มีสีฟ้าแล้วกูทำไงอะ ขาวก็ได้ อ่ะล่วงอีเวนฟ้าถ้าไม่ใช่ขาวก็ต้องเป็นชมพู ปุ๊บอันนี้ฟ้า ฟ้า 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 ชมพูและก็ขาว รอก่อนเวนฟ้า ฟ้า ชมพูและก็ชมพู มันต้องขาวแล้วล่ะ ขาวอ่ะ ขาวเออไงต่อเดี๋ยว อ๋อจะมีเลื่อนขึ้นมา ไป จะทิ้งจะ ปุ่โหช้าจังเลยฮัลโหลเร็วๆหน่อยได้ป่ะวัยรุ่นใจร้อนน่ะหนุนไงเฮ้เฮ้เฮ้ฮะอืมอืมอืมเฮ้ มับแน่ไอ้เหี้ยกูเกลียดเลเซอร์ เกลียดมากเวอร์เกลียดมากสุดอ้าวไป ชึบ อ้าว ชึบไอ้อ้า เออ ไม่ถึงทำกับฉันได้ วิโสวิเศษฉันบอกว่าเธอ ซามันเดอร์สัพพที มับ เอ้า เอ้า จิ๊บ จริง กระจอกอ่ะบอกเลย ไข่หวานไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น เออมา มา เฮ้ มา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  มามา จริงจริงจะปะจิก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 จริงจริงจะปะจกจก จริงจริงจะปะจกปะเจ๊เหี้ยโลกนี้นะมันเป็นยังไง ยอมแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้วล่ะ ไม่ไหวจริงจริง บาย